ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
นายเองเหรอ ที่เป็นคนเรียกฉันมาน่ะ มีคนเคยบอกถ้าไม่มีใครรู้จักเรา เราก็จะ ลืมเรื่องราวในอนาคตของตัวเรา เพราะผมเชื่อเช่นนั้น ในวันนั้น ผมจึงนั่งเครื่องบินจากดัลลัส เพื่อมาอยู่ที่โตเกียว ที่นี่ แตกต่างจากที่ผมเคยอยู่ ใครๆที่ผมได้รู้จักน่ะ ต่างก็ชอบผมกันทั้งนั้นแต่ถึงกระนั้นบางครั้งผมก็ยังอดคิดไม่ได้ ว่าชีวิตของผม มันมาจากไหนกันแน่ อีกทั้ง ชีวิตของผม มันจะยืดยาวไปถึงไหน ชีวิตของผม มันมาจากไหนกันแน่ ชีวิตของผม มันจะยืดยาวไปถึงไหน ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน Nexus ตอน เดอะชาร์โด้
ずぶ濡れになったままでアクセルを踏み込んであの頃の情熱をもみ消す。高鳴る鼓動はバレるがむしゃらだったあの頃の僕に僕がほらもういつかれる。 Oh no 後ろなんか見ずに走り続けてきたけど、知らぬ間に甘い誘惑に流されていたんだ。パワーを絞り出せ、裸のままの欲望で僕はちっぽけな青い果実でしょ。勇気をねじり出せ、今の現実に満足したら届かないこの想い。今日からは今日からの、明日からは明日からの新しいストーリー刻めばいいでしょう。 Can't please give so bad to me. Don't stop 'cause I've been chasing around. 風を抜き去って届かせるこの想い。
ผู้จัดการครับ
เอาไง
ผมเอาคนใส่ไอติมไปวางไว้นี่นะครับ
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ได้ครับ
แล้วไปจัดร้านข้างในด้วยนะ
ได้เลยครับ อ๋อแล้วก็เอาไอติมมาส่งหรือยังครับ
เดี๋ยวคงมานะ รอตรวจเช็คด้วยแล้วกันนะ อ๋อ ไอ้ว่าแต่ว่านี่มันใกล้เวลาเปิดร้านแล้วนี่นา
เรนมันยังไม่มาอีกครับมัวทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ มาทำงานได้ไม่ถึงเดือนก็กล้ามาสายซะแล้ว
จริงสิเมื่อคืนเห็นไฟในห้องมันยังเปิดอยู่จนดึกอะ
สงสัยคงจะอ่านการ์ตูนจนดึกอะฮะเชื่อเลย
อย่าบ่นไปเลยนะนานๆทีนายก็ยังเคยสายเหมือนกันใช่ไหมฮะโอจิโร่คุง
ไม่ละครับโธ่
นี่
เรื่องใครก็เรื่องของมันสิครับทางใครทางมันครับ
ไอ้คำนั้นนายเอามาใช้ผิดความหมายหรือเปล่า
แต่มันก็จริงนะครับชีวิตใครชีวิตมันไม่เกี่ยวกันสักหน่อยนึงนะครับ
ใจแคบไปหน่อยมั้งไอ้นี่โธ่เอา
คือจะมาหรือไงเรน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอจิโร่กับผู้จัดการดูนี่สิฮะ
อะไร
นี่ยีราฟใช่ไหม ส่วนนี้ก็กระต่าย
แล้วอะไร
และนี่ก็สุนัข และยังมีเด็ดกว่านั้น นี่ไงหมี ส่วนนี้ก็ลิงเจี๊ยก แล้วก็ ทาน
โอ้ ดอกทานตะวัน
สิงโตต่างหากแหละครับสิงโตเจ้าป่าไง
อ้าว อุ้ยมอง
เฮ้ยตกลงนี่นายทำเองจนหมดเลยเหรอเนี่ยเรน
ใช่คราวก่อนเจอเด็กยืนร้องไห้เพราะหลงกับแม่น่ะฉันก็เลยตั้งใจจะทำเนี่ยไปให้เด็กๆเล่นระหว่างรอแม่มารับยังไงเล่าเป็นไง
แม่เข้าใจคิดจริงๆแกเนี่ย
ถึงยังไงสวนสนุกก็เป็นที่ที่ทุกคนต้องมีความสุข ถึงจะหลงกับแม่ก็ตาม
ใช่เอาวันนี้พวกนายก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่รู้เปล่า
ครับ รีบเก็บซะเอาไปช่วยในร้านไหม
รู้แล้ว
เฮ้ยของนายมันดำไปหน่อยหรือเปล่าฮะ
เฮ้ยดำสิดีจะได้เหมือนหมีไง
ของฉันกำลังดีเลยดูสิ
อันนี้ต่างหากกำลังดีอ่ะ
เฮ้ยบ้าหรือไงทำอะไรของนายวะน่ะทำไมไม่กินของตัวเองเล่าโอ้ย
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยอร่อยอ่ะ
ซื้อขนมหน่อยค่ะ
อ๋อ
รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
รอเดี๋ยวนะจ๊ะ
รอบนี้จะเริ่มแล้วนะครับ
เอาละ
เอาละไปกันเลย
ลุย
โอ้โจโจโจเด็กบ้า ดูนี่หน้าหัวเราะอีกมันดิซัดซะเลยนี่
เฮ้ยเย็นไว้เย็นไว้ ไม่เอา
เมื่อวานก็มีคนโดนอีกต้องหลายคน
สัตว์ประหลาดบันนิก
มีคนโดนสัตว์ประหลาดเล่นงานตั้งหลายคน
คนหายไปคนหนึ่งส่วนอีกคนก็ถูกลบความทรงจำไปอ่ะ
เห็นเขาว่าเพราะไปเห็นสัตว์ประหลาดตาเดียว
มันมีอยู่จริงๆนะบันนิก
หลังทำงานมาเหนื่อยๆแบบนี้ค่อยสดชื่นหน่อย โอจิโร่
ไม่ไหวอะโจทย์พวกนี้ฉันตีความไม่ออกเลย
โจทย์คณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์น่ะ
วิชาชีวิตน่ะส่วนประกอบของเซลล์ไงเล่า
เฮ้ยตรงนี้
นี่ไม่ต้องเลยเดี๋ยวนายจะมารู้อะไรอ่ะ
เนี่ยอนุภาคของเซลล์ทั้งสามมันแตกตัวออกมานั่นก็เพราะกรดอะมิโนมันมีอยู่ทั้งหมด20ชนิด ทั้งกรดเกลือกรดไขมันกรดอิ่มตัวแล้วก็กรดอื่นๆอีกหลายอย่างการที่เราจะนำกรดชนิดไหนมาสังเคราะห์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของกรดชนิดนั้นๆด้วยนะ แต่ว่าถ้า3อย่างมารวมกันตามโจทย์เนี่ยมันก็จะแตกตัวออกมาเป็น4อย่างแล้วก็เพิ่มเป็น16อย่างแค่นี้ไม่เห็นเข้าใจยากตรงไหนเลย
เฮ้ยฉันนะ ตั้งใจอยากจะมาถามนายตั้งนานแล้วรู้ไหม นายเป็นใครกันแน่
ฉันเหรอ ฉันคือคนร่อนเร่ที่ต้องอาศัยนอนตามสวนสาธารณะนะตอนนี้ก็เป็นลูกจ้างทำงานสวนสนุกเพื่อจะหาเงินเป็นค่าเทอมเรียนยังไงเล่า
อันนั้นน่ะฉันรู้อยู่แล้วแต่ว่า ยังไงก็เถอะนะ ฉันว่านายน่าจะส่งข่าวไปบอกพ่อแม่นายได้แล้วมั้ง ท่านคงจะเป็นห่วงแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ห่วงหรอกนะเขาเป็นห่วงไม่ได้แล้ว
ห่วงไม่ได้ทำไม
เพราะพ่อแม่ของฉัน คือ DNA
ฮะ
หน้าตาแบบนี้ไง
บ้าเอ้ยอุตส่าห์ตั้งใจฟัง บ้าจริงเลย นี่นายล้อฉันเล่นเหรอฮะใช่ไหม เล่น ฮะเลิกอ่านหนังสือดีกว่านะรับนะ
เอาเลย
เอาเลย
นี่
แล้วนายไม่เคยฝันเรื่องอนาคตไว้เลยเหรอ
ไอ้ความฝันที่ว่าน่ะฉันไม่มีหรอก
ถ้างั้นและความตั้งใจหรือว่าความใฝ่ฝัน
ความตั้งใจของฉันคือให้เด็กๆมาเที่ยวที่นี่ทั้งพ่อแม่เด็กแล้วก็ผู้สูงอายุ และคู่รักทุกคู่ได้ใช้เวลาแสนสุขที่นี่ไง
อ๋อเหรอ ถ้างั้นแล้วนายล่ะ
ส่วนฉันน่ะเหรอแค่ได้ดูก็พอแล้วล่ะ ฉันอยากอยู่ที่นี่ตลอดไป แล้วก็เฝ้าดูผู้คน ที่มีความสุขที่มาที่นี่
นายนี่แปลกคนเหมือนกันนะ
นายคิดอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ดิ นายจะคว้างไปทางไหนฮะ คว้างมาทางนี้สิเรน
เอาเลยโทษทีหลุดมือ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่ถนนเคยากิในย่านวาคาบะได้เกิดเหตุแผ่นดินถล่มโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต3รายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายและได้ทำการปิดถนนเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
ต้องเป็นฝีมือของสัตว์ประหลาดบันดิกแน่ๆเลยอ่ะ
นั่นน่ะสินะตกลงมันมีจริงๆใช่ไหมไอ้สัตว์ประหลาดนั่นน่ะ
อะไรเหรอครับอะไรเหรอครับสัตว์ประหลาดบันดิกอะไร
นี่เธอไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
สัตว์ประหลาดบันดิกอ่ะมันเป็นสัตว์ประหลาดกินคนรู้ไหม
โอ้ยกินคนด้วยเหรอ
ใช่แล้วล่ะมันกินคนเข้าไปทั้งตัวเลยนะกินเรียบไม่เหลือเลยกินแบบไม่เหลือซากเลยด้วย
แล้วช่วงนี้นะก็มีทั้งเหตุไฟไหม้เหตุระเบิดแบบไม่ทราบสาเหตุเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะสัตว์ประหลาดบันดิกมาออกมากินคนน่ะ
และที่สำคัญนะสัตว์ประหลาดบันดิกฮะเขาว่ากันว่ามันจะมาพร้อมกับสัตว์ประหลาดนกตาเดียวด้วย แล้วก็คนที่เห็นเหตุการณ์ตอนที่สัตว์ประหลาดบันดิกกินคน ก็ต้องโดนนกตาเดียวนั่นน่ะทำให้สูญเสียความทรงจำ
และช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์ประหลาดตั้งหลายอย่างนะและมีหลายคนที่ต้องเสียความทรงจำด้วยนะ
โอ้ แบบนี้มันก็น่ากลัวเนาะ
นี่นายเชื่อสนิทใจเหรอโถ่เอ้ย
นี่โกหกกันเหรอ
โกหกเหรอ เอาได้แล้วครับ
และที่นี่ก็คือที่จุดเกิดเหตุที่มีคนหายตัวไปถึง3คนค่ะ และตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้มาเคลียร์พื้นที่แล้ว แล้วก็ได้ทำการปิดถนนเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในบริเวณนั้นส่วนจากการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเราก็ได้ทราบว่าเหตุที่เกิดนั้นเป็นเพราะ
อะไรกันเนี่ย ที่นี่ มันเป็นที่เดียวกันกับที่เราเห็นในฝันนี่ ที่นี่ละ จำได้ว่าแถวๆนี้ละ
อย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
จะทำอะไรจะทำอะไรอ่ะ
เธอคือใครกัน เธอเป็นใครกันแน่
นี่ใช่ผู้เห็นเหตุการณ์เหรอ
มิซึโอะ
เอาค่ะ
เรารีบไปอีกที่หนึ่งได้แล้ว ยังเหลือผู้เห็นเหตุการณ์อีก4 คน ถ้าไม่รีบไปจัดการให้เสร็จวันนี้เดี๋ยวหน่วย MP ของเราจะยิ่งกลายเป็นข่าวลือนั่นเองนะ
เรื่องนกตาเดียวนั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวออกมายังไง เราก็รีบไปกันก่อนเถอะ
ค่ะ
ฉันเอาของกินมาให้นะ ขนมไข่รูปหมีน้อย เอ้า เฮ้ยเรนอยู่หรือเปล่า โอ้ยบ้าเอ้ยไม่รู้จักเก็บให้เป็นที่เป็นทาง นี่มันอะไรอ่ะ
โอจิโร่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อ ฉันเอาของกินมาให้นะ ขนมไข่หมีน้อย
โอ้ย thank you กำลังหิวอยู่พอดีเลย อร่อยมาก นี่อะไรเหรอ
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร ฉันไปก่อนนะวันนี้อย่าไปสายนะ
นายก็เหมือนกันอ่ะบ๊ายบาย ติดลบ 1.05
โคโม แสงสว่าง คือความผูกพัน ไม่ว่าใครจะดับมัน แต่มันจะต้องสว่างขึ้นมาอีก
แสงสว่าง ไม่มีทางดับง่ายๆหรอก
เกิดเหตุฉุกเฉินที่ Area 8 ไนท์เรเดอร์ออกปฏิบัติการ
เอาละ ไปได้
นั่นใคร
นายเองเหรอ ที่เป็นคนเรียกฉันมา นายเรียกฉันมาเพราะรู้เรื่องของฉันแล้วใช่ไหม ตอบฉันมาสิ ถ้างั้นน่ะ เราไปลุยกันเลย
ไม่ได้ผลเลย
ไม่ได้การละ ร่างกายของมันแกร่งยิ่งกว่าเหล็กซะอีกนะตอนเนี้ย คุณฮิเมยะ
ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ฮิเมยะ
เจ้ามนุษย์อุลตร้าแมนคนใหม่อย่างนั้นเหรอ
ยินดีต้อนรับ The Shadow นายคือคนที่สาม
街の空は歪む。君は何色に見えるの。人は列を作って目を伏せて歩く。この時代勝ち残るのはクールでタフな人らしい。例えば僕が安心できるいい場所どこにあるのでしょう。赤く熱い鼓動張り裂けそうな胸を突き出し、こんなここで終わる僕じゃないってことを伝えたい。赤く熱い鼓動、それは自分だけしか聞こえない。孤独、その痛みさえ僕の鼓動を早くさせてくんだ。
Unknown Handle
มันอาศัยพลังมืด และได้สร้าง Dark Field แบบใหม่ขึ้นมา
แปลว่าเราต้องเจอศัตรูตัวฉกาจงั้นสิ โอ้ นายใช่ไหม ที่คอยตามสอดแนมฉันน่ะ
ไม่น่าเชื่อ ว่าดูนามิสคนที่สามจะเป็นเด็กโปรเมธีอุส
มิซึโอะ